ชาลี ชาลีมึงทำแบบนั้นทำไม
ผมไม่ได้ทำอะไร
ชาลี มึงจะแกล้งแพ้ทำไม
ผมไม่ได้แกล้งแพ้ ผมทำตามแผน พี่จะโมโหผมไหมเนี่ย
ชาลี มึงไปปาดเอมิลี่แบบนั้นนะ มันอันตรายมากนะ
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอกครับ ผมรู้ตัวว่าผมทำอะไรอยู่
ชาลี จังหวะนั้นมึงจะแซงกูก็ได้ แล้วมึงจะปล่อยให้กูชนะทำไม มึงก็โกรธกูอยู่ไม่ใช่หรอ
ผมไม่อยากทะเลาะผมไปอาบน้ำ
ชาลีฟังกูก่อน มึงไม่รักกูแล้วเหรอ มึงไม่อยาก อยู่กับกูหรอ
ผม ผมยังรักพี่ แต่ตอนนี้ผมต้องการเวลา
เวลา เวลาอะไรอ่ะ ชาลี ชาลี แค่มึงไม่ไปอ่ะ กูให้มึงได้หมดเลยนะ
พี่เบ๊บ ผมไม่ได้แกล้งแพ้ แต่ผมไม่เคยชนะพี่เลยต่างหาก
Level up We will never be the same เรามาเพื่อชนกับทุกกฎเกณฑ์ Level up นี่แหละทางที่เราเลือกเอง เรามาเพื่อจะชนะทุกเกม Level up
We're gone through all the pain ไม่กลัวและเราก็ไม่หวั่นเกรง
เราจะนำทางให้เราไปได้ถึงฝันอยาก